ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ ກິນບໍ່? ຮະ? ກິນຢູ່ບໍ່ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ? ໂອ້ ໂອ້ ຫື? ບໍ່ຢາກ ກິນຫຍັງເດ້? ວ້າຍ.
ແມ່ອອກຫຍັງນໍ? ແມ່ອອກນວນບ້ານ.
ໂອ້ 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 ໃສ່ລະເບິ່ງຫາ. ແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ບໍ່ວ່າພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຫຼືຕ່າງປະເທດເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວນວນບ້ານປ່າຄືເກົ່າຄືເດີມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ກະພາເດັກໆມາທ່ຽວບຸນຊ່ວງເຮືອພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ສອງພີ່ນ້ອງ <laughs> ຮ້ອນແດດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ເຖົ້າກໍມາມື້ນີ້ເນາະ ທາງແມ່ສາວນວນກໍມາ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຂີ່ລົດໃຫຍ່ ທາງສາວນວນກໍຂີ່ລົດຈັກມາ ມາຄົນລະທີ່ ຄົນລະທີ່ແລ້ວ ບັດນີ້ບໍ່ເຫັນເພິ່ນ ຍ່າງຫາເລາະເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນີ້ກໍເຫັນຂອງ ຄົນຂາຍບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ງານກໍຄືຊິບໍ່ປານໃດເນາະ ບໍ່ຄຶກຄື້ນຄືແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສອງພີ່ນ້ອງຊິເອົາຫຍັງເດ້ ກອດຄໍກັນໄປ. ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເລີຍລະເດີ ປ້າລຸງເດີ. ສະບາຍດີ ໄປເລາະ ຈັກຊິເລາະຮອດໃສພີ່ນ້ອງ. ຄົນຂາຍກໍບໍ່ຫຼາຍເມື່ອປີນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສອງພີ່ນ້ອງຫັນຫາມາ ຄົນຂາຍບໍ່ຫຼາຍຄືແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ໄປຍັງ? ຈູງແຂນຂຶ້ນໄປຮອດໃສບາດນີ້ ເອົາເລາະໄປເລື້ອຍໆບາດ.
ตักขึ้นมาเลาะ ตากแดด แดดกะแดด ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นก็จูงแขนกันไป น้องแนงน้องแนง โอ้ แดดแฮงเลย เด้อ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  หลีกรถเพิ่นเด้อ โอ้ เสื้อผ้าแพร ของ
ได้แล้ว มันเป็น 2 กิโลมาไว้
โอ้ สาวพี่น้องพาเลาะไปฮอดไสเด้ ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ ไม้มาตอกไปพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้น เด็กๆ บ่กินหยังบ่ ปีแต่เก่านี่คนหลายพี่น้องเอ้ย ย่างจนบ่ได้พุ้นละเนาะ ปีนี้บ่ปานใด ไปซื้อบั้งข้าวหลามกินบ่ มีบั้งข้าวหลามพุ้น สิ บั้งข้าวหลามกินบ่ ฮะ กินอยู่บ่บั้งข้าวหลาม โอ้ เด้อ หือ บ่อยากกินหยังเลย ว้าย โอ้คนมาอยู่ห่มพี่ ไปจิช่วงเฮือแล้วจ้าอีละ ไปเบิ่งเพิ่นช่วงปะ จิก อ้าวอ้าว ไปเบิ่งช่วงเฮือ จับน้องเด้อจับน้องเด้อ ลงกันได้ฮะ หานอยู่กลางน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย อยู่ห่มไม้ไข่แน่บาด กำลังสิออกแข่ง ก่อนเพิ่นปล่อยเรือตีล่ะนี่ เออ พี่มาทางพี่ พี่มาพี่ พี่มาห่มทางนี้ อ๋อตกคนมาอยู่ห่มไม้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเพิ่นกำลังจะปล่อย เรือเนาะ กำลังแข่งขันแล้วรอบ12 โมงหรือบ่ายโมงเนาะ ต้นไม้งาม เออ ตายรถบ่ทันช่ำพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นปล่อยแล้ว ไปใช้แล้วบัดนี้ หาแม่ตู้ โอ้ยซ้ำบ่จงเฮือกันเลย ไปหาแม่ตู้บัดนี้จักสิเห็นเด้อบ่ ทางกวักอย่าไปหาแม่ตู้ วังพระราม วังพระรามหลายหลายพี่น้องเอ้ย ได้ก็บ่เห็นเนาะแม่เฒ่านะ โอ้ทางนี้คนหลายเนาะ บัดที่แรกบัดบ่มีเพิ่นพี่น้องเอ้ย กินน้ำบ่ล่ะ ซื้อหมากไม้ ไม้ลายพอสมควร เออ บ่อยากหยังบ่ชุมเจ้า จูงกันไปเรื่อยๆสองพี่น้องนี่ก็โอ้ ไปเบิ่งบุญจุงเฮือก็บ่เบิ่ง รถเด้อ ซื้อยัง ซื้อยัง ฮะ ฮะ วี ไป โอ้เสือป่านะแพ้ มาข้างในเห็นบ่ได้ยินหยังเลยพี่น้องเอ้ย พยาบาล ตรวจรักษา ก็มี <laughs> อืม คนไฟ กินมีกินข้าวผัดบ่ กินบ่ ฮะ บ่อยากยังบ่อยาก
พุทธสังฆเจ้ามาช่วยเฝ้ารักษาชีวิตอินทรีย์
ส่วนพี่น้องพากันไปพุ่นในบ้านนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ของศรัทธาของต้นญาติโยมผู้ที่ไปเที่ยวบุญเที่ยวงานก็ดีเนาะหรือออกมาอุปโมทนาก็ดีก็เดินทางให้ตลอดปลอดภัย
ไป งามมาดิพ่อพี่น้อง
แคล้วคลาดอย่า ให้มีภัยอันตรายแม่ออกยังเนาะ แม่ออกนวลบ้าน หัวคำเนาะ มาอุปโมทนาเป็นจำนวนปัจจัยอยู่ 20,000 กีบ 20,000 กีบมาทางนี้ก็ได้เนาะ มาผูกคอต่อ เข้ามาทางพี่ทางพี่
ใส่หมวกแน่ละ
โยมพ่อยังเนาะ
กวักเอ้ย
โยมพ่อวิระ
ใส่หมวกแน่
เมืองวิระชื่อจังไดล่ะชื่อจังได ชื่อสม ชื่อสมเมืองวิระเนาะเพิ่นมาอุปโมทนาก็สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อ
ผมเงา
พอออกยังเนาะ
ลอยพอสมควร
พอออกโจม บ้าน หัวคำเพิ่นก็มาอุปโมทนาเป็นจำนวนปัจจัยอยู่
สองพี่น้องไปทางไหนแล้วบัดนี้
20,000 กีบ 20,000 กีบโยมแม่ยังเนาะบอกเด้อ
ผมเงา คือว่า
เนาะขอผูกขอแขนให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผูกขอแขนให้ได้เด้อโยมพ่อเด้อแม่ออกยังเนาะ
ไม่น้อยๆ
แม่ออก แม่ออกดีเนาะแม่ออก
โอ้ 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 ใช่แล้วเบิ่งค่ะ
ไป
แล้ว ไปแล้ว
มานำกันเนาะ มาเยี่ยม
โอ้ ป้า เพิ่นพี่น้อง นางกิ๊กเพิ่นกินข้าวปุ้นเนาะ มา กินไวๆ เลยล่ะเด้อ แล้วเฮาก็ไปเที่ยวอีกเด้นี่ นี่จักหน่อยก็เมือแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่อนเพิ่นทำบุญทำทานพี่น้องเอ้ย เจ้าอาวาสหรือว่าพระสงฆ์เนาะ นี่ก็ทางประตูเข้ามา ทางประตูวัดเข้ามาที่ทำบุญทำทาน นี่ก็คือถ้วยข้าวปุ้นพระสนวน แล้วก็น้องกิ๊กเพิ่น
ตู้บ้านสองบ้าน
ควัก
อนุโมทนา
เพื่อเท่าใดสิสำเร็จเนาะพี่น้อง กินละ
บ้านสองบ้าน
เห็นบ่
ผู้นี้ก่อนเนาะ
น้ำฟูดฟูด
พ่อออก พ่อออกเลข บ้านไซโพนสิงห์คือกันเนาะ เอาก็เข้ามาผูกคอต่อแขนก็ได้ เพิ่นมาอุปโมทนานำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นจำนวนปัจจัย 20,000 กีบ 20,000 กีบ ก็สาธุ แม่ออก
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวัง สู่อภัยภัยสังอย่าได้มีมาต้อง ขอให้มีแต่เงินแต่ทองล้นเต็มทนในโลก ทุกประสบโรคร้ายให้หนีเว้นห่างไกลเด้อ จะประทุกตัวนอก จะประกอบตัวใน จะประทุกตัวใดๆ ขอปีขอให้เคลื่อน ขอเดือนขอให้คลาย ขอวันขอให้หาย ขอให้กลายเป็นดีเหมือนน้ำดับไฟ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ด้วยเถิด สาธุ สาธุ เชิญอนุโมทนาบุญนำเด้อ เจ้าภาพศรัทธาที่มาอนุโมทนาเนาะ อนุโมทนาบุญนำแม่ออกพรธิดาเนาะ บริจาคปัจจัย 10,000 กีบ หรือว่า 10,000 กีบ สาธุ ขอบุญค้ำนำสู่ อยู่ดีมีแฮง หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวัง สู่อภัยภัยสังอย่าได้มีมาต้อง ขอให้มีแต่เงินแต่ทองล้นเต็มถุงล้นไถ่ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี ด้วยอำนาจบุญกุศลส่วนนี้ ขอให้เป็นบันไดแก้ว เป็นบัวทองห้องนั่ง ให้สำเร็จความหวังดังมโน ນຶກໄວ້ໃນໃຈເຈົ້າປາດຖະໜາ ເດີ ເດີຈາກບຸນແຫ່ງພະລັດຕະນະໄຕ ຈົ່ງມາກຳຈັດໂພຍໄພ ເຄາະເຂັນເວນຮ້າຍ ເຖິງບໍ່ໂລຄາໄຂ້ຫວັດໄອໄຂ້ພະຍາດ ຂໍໃຫ້ໄກຈາກເຈົ້າ ໄກຂາມຫ່າງເຫີນ ຍາມຈະລຸກຈັ່ງຍັນ ຍາມຈະຢືນຍັງຍາດ ບຸນກຸສົນສ່ວນນີ້ ໃຫ້ນຳຕຸ້ມນຳຕອມເດີ ສັດທາ.
ຕອນນີ້ກໍມາຄິວລົດຈັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດສອງພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍ <laughs> ໜ້າຫ່ຽວໜ້າຮຸກ. ຮະ? ຍັງຊິໄປຫຼິ້ນ. ເມືອບໍ່? ເມືອບໍ່ ຫຼືຊິໄປທ່ຽວຕໍ່? ເມືອ ເມືອເນາະ. ເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໄດ້ເຄື່ອງໄດ້ຂອງເຕັມລົດໜຶ່ງ. ໂອ້ ຈັ່ງໃດທາງສາວນວນກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບບ້ານກັບຊ່ອງເນາະ ປີໜ້າມາໃໝ່. ສະບາຍດີ FC ລະ ສະບາຍດີ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງ ທາງສາວນວນກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບກ່ອນເນາະ ກັບບ້ານກັບຊ່ອງກ່ອນເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.